สำหรับเคสน้องพันธ์นะครับก็ผ่าจมูกมาแล้ว หก ครั้งนะครับก็เป็น close สาม ครั้งแล้วก็ open สาม ครั้งนะครับสำหรับ open เนี่ยก็ทำเป็นเทคนิคกระดูกอ่อนหลังหูมาแล้ว แล้วก็ทำเป็นซี่โครงมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าไม่จบจะเห็นได้เลยว่ามีปัญหาว่าจมูกหดรั้งค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณแกนกลาง columella ตรงนี้นะครับหดหายเข้าไปเลยนะครับทำให้เห็นรูจมูกชัดในหน้าตรงนะครับแล้วก็ปีกจมูกดูค่อนข้างห้อยเลย โดยครั้งนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นกระดูกอ่อนซี่โครงอีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่เข้าไปผ่าตัดนะก็เจอว่าโครงสร้างน้องพันธ์ก็เสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะกระดูกอ่อนผนังกั้นเนี่ยพังเสียหายไม่เหลือเลยนะครับแล้วก็เกิดพังผืดหดรั้งค่อนข้างรุนแรงก็ตรงที่ผนังกั้นที่พังนะครับหมอก็ใช้กระดูกอ่อนซี่โครงตัวเองนะครับในการสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย จากที่มันไม่เหลือเลยเนาะหมอสร้างขึ้นมาเป็นโครงสร้างผนังกั้นจมูกอันใหม่เลยนะครับแล้วทำการเลาะพังผืดต่างๆ ที่เคยทำมาทั้งหมด หก ครั้งเนี่ยออกให้เกลี้ยงเลยนะครับเพื่อจะทำให้เนื้อต่างๆกลับมาสามารถยืดได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้โครงสร้างซี่โครงเนี่ยที่เราทำผนังกั้นใหม่ทั้งหมดเนี่ยในการยืดส่วนของ columella ตรงแกนกลางออกมา ให้ออกมาอยู่ในตำแหน่งที่ปกติขึ้นนะครับแล้วก็ยืดเนื้อต่างๆ ที่เคยหดรั้งต่างๆเนี่ยกลับมาให้ได้นะครับทำให้หลังผ่าจะเห็นว่าจมูกน้องพันธุ์นี่กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับนอกจากนั้นหมอยังทำให้สวยขึ้นด้วยนะครับนอกจากเรื่องปกติเนี่ยหมอทำให้มันสวยขึ้น แล้วก็ปรับโครงสร้างต่างๆที่เคยเสียหายเนี่ยให้กลับสู่ปกติให้ได้ด้วยนะครับ